พลังหลับไหลมากว่า แปดร้อย ปีสามอาวุธโบราณที่รอจอยบอยคนใหม่ทำให้สำเร็จหลังจากที่คนเก่านั้นทำ mission นี้ไม่ผ่าน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลย ก็เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องวันพีชในตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงที่เข้มข้นสุดๆเลยนะครับแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับที่เริ่มจะมีความเชื่อมโยงนะครับกับช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่านะครับหรือว่าช่วงเวลานะครับที่จอยบอยคนเก่านั้นเนี่ยเคยจะทำภารกิจของตนเอง แต่ในตอนนั้นเขาทำไม่สำเร็จก็จากข้อมูลที่เรามีมาในตอนนี้ก็อย่างที่รู้แหละครับว่าสำหรับจอยบอยคนเก่านั้นก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่กินพลังผลปีศาจนิกะผลเดียวกับลูฟี่และสามารถทำให้ตื่นได้นะครับและเขานั้นก็มีพันธสัญญานะครับที่มีต่อเจ้าหญิงมนุษย์เงือกและในยุคสมัยของเขานั้นดูเหมือนว่านะครับจะมีความเกี่ยวข้องกับสามอาวุธโบราณแต่ในตอนนั้นจอยบอยทำภารกิจของตนเองไม่สำเร็จนะครับจอยบอยเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้และความพ่ายแพ้หลังจากนั้นจึงทำให้นะครับก่อกำเนิดเป็นรัฐบาลโลกเกิดขึ้นนะครับและพอมีรัฐบาลโลกปั๊บนะครับก็คุมกำเนิดประชาชนในทันทีนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นไม่ต้องการให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับพยายามจะปิดบังซ่อนเร้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในเรื่องวันพีชช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับปิดหูปิดตาประชาชน แต่นะครับก็อย่างที่เรารู้แหละครับว่าล่าสุดเวก้าพังเนี่ยก็มาประกาศแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่ฝั่งรัฐบาลโลกปกปิดไว้นะว่าในตอนนี้นะครับน้ำมันกำลังจะท่วมโลกวันพีชแล้วนะครับก็คือเกาะทุกเกาะนั้นจะจมลงไปอีกทั้งนะครับยังมีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับจอยบอยที่เปิดเผยอีกนะครับช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่ามากมายทั้งหมดเลย ซึ่งแน่นอนแหละครับว่านะครับความผิดพลาดของจอยบอยในตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับสามอาวุธโบราณแต่ในตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้นะว่าเอ้ยจอยบอยสามารถใช้ได้ทั้งสามอาวุธเลยหรือเปล่าเจอทั้งสามอาวุธเลยหรือไม่แต่แน่นอนนะครับว่าถ้าพูดถึงจอยบอยคนใหม่ในยุคปัจจุบันนี้อย่างลูฟี่เทพนิกะของเราเลยเนี่ยผมว่าก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะลูฟี่นะครับในฐานะที่เป็นพระเอกของเรื่องละกันนะครับและเนื้อเรื่องมันปูมาขนาดนี้ที่ลูฟี่นั้นอาจมีโอกาสสูงเลยล่ะที่พี่แกนั้นจะสามารถครอบครองสามอาวุธโบราณได้และจะใช้สิ่งสิ่งนี้นี่แหละในการแก้โจทย์แก้ปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้เราก็เลยจะมาพูดกันเพราะว่าสามอาวุธโบราณเนี่ยปัจจุบันก็มีการเปิดเผยมานะครับบางส่วนที่น่าสนใจและก็มีจุดเชื่อมโยงกันและกันนะครับสำหรับสามอาวุธชิ้นนี้สำหรับสามอาวุธโบราณในเรื่องวันพีชนั้นก็ได้มีการเปิดเผยชื่อมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโพไซดอนพลูตันยูเรนัสนะครับซึ่งทั้งสามอาวุธโบราณนี้มีชื่อนะครับที่เป็นจุดเชื่อมโยงนะครับกับเทพเจ้าของกรีกโดยโพไซดอนนั้นก็คือจะเป็นเทพเจ้าแห่งมหาสมุทรพลูตันนั้นเป็นฮาเดสหรือว่าเฮเดสโดยจะเป็นเจ้ายมโลกนะครับของกรีกส่วนยูเรนัสนั้นนะครับก็มาจากชื่อเทพนะครับอย่างอูรานอสหรือว่ายูเรนัสนะครับเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับสามสิ่งเนี่ยเป็นส่วนของเทพเจ้านะครับที่ครอบคลุมโลกทั้งหมดเลยนะครับพลูตันคือแผ่นดินโพไซดอนมหาสมุทรส่วนยูเรนัสนั้นคือท้องฟ้า ซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็ถือได้ว่าเชื่อมโยงกับธีมวันพีชพอควรเลยนะกับที่มีการเปิดมาล่าสุดใช่ไหมว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วมโลกมันอาจจะเป็นสามสิ่งนี้นี่แหละครับที่จะสามารถทำให้โลกนี้สามารถเกิดความสมดุลได้คืออาจจะเป็นสามสิ่งนี้นะครับที่ทำให้น้ำไม่ท่วมโลกหรืออาจจะเป็นสามสิ่งนี้นะครับที่ทำให้ประชาชนนั้นสามารถรอดชีวิตได้ทั้งหมดซึ่งถ้าเอาตอนนี้ละกันลูฟี่ในฐานะเทพนิกะนิวจอยบอยคนใหม่นั้นเนี่ยก็แทบนะครับจะสามารถนะครับควบคุมหรือว่าใช้งานนะครับอาวุธโบราณเนี่ยจากสองในสามได้ถึงแม้ว่าจะยังไม่เป็นทางการก็ตามทีเถอะนะครับก็อย่างเช่นนะครับอาวุธโบราณอย่างโพไซดอนเจ้าหญิงชิราโฮชินั่นเองซึ่งเราก็รู้ดีแหละครับว่าสายสัมพันธ์นะครับของเจ้าหญิงชิราโฮชินั้นกับลูฟี่เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแน่นแฟ้นมากๆเลยซึ่งนะครับความสามารถของเจ้าหญิงชิราโฮชินั้นสามารถสั่งเจ้าทะเลได้ซึ่งมันก็มองได้สองมุมเนาะจะสั่งเจ้าทะเลนะครับในการโจมตีในการต่อสู้ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญนะเพราะว่าวันพีชนั้นเนี่ยมันเป็นการเดินเรือใช่ไหมเมื่อสามารถควบคุมท้องทะเลได้แล้วแล้วก็คุณนั้นก็จะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบหรือนะครับอ่ะธีมน้ำท่วมโลกใช่ไหมมันจะมีเรือโนอาก็สามารถสั่งให้เจ้าทะเลนั้นนะครับก็คือลากเรือโนอานะครับเพื่อให้คนนั้นสามารถรอดชีวิตได้นะครับซึ่งผมบอกก่อนแล้วกันว่าไอ้น้ำท่วมโลกที่จะมีพูดถึงหรือจมลงไปเนี่ยมันคงไม่ใช่แบบอยู่ดีๆน้ำขึ้นนะครับแล้วก็เออแค่ขึ้นเท่านั้นนะครับอยู่บนเรือก็ปลอดภัยมันจะต้องมีแบบพายุหมุนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นภัยพิบัติแน่นอนนะครับคือเรือปกติยังไงก็ไม่รอดนะต้องเป็นเรือระดับโนอาจึงทำให้นะครับการมีอาวุธอย่างโพไซดอนนั้นก็อาจจะเป็นการตอบโจทย์หนึ่งสิ่งนะครับก็คือสามารถทำให้ผู้คนนั้นสามารถรอดได้จากเรือโนอาแต่ว่านะครับจอยบอยในยุคสมัยนั้นอาจจะทำสิ่งสิ่งนี้ไม่สำเร็จซึ่งแน่นอนว่าไอ้นี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่ลูฟี่นั้นจะต้องทำในฐานะเทพนิกะให้มันสำเร็จนะครับก็คือใช้อาวุธโบราณอย่างโพไซดอนนั้นให้คุ้มค่าละกันนะครับเพื่อความอยู่รอดของมวลมนุษยชาติไปต่อที่อาวุธโบราณชิ้นที่สองอย่างพลูตันนะครับโดยพลูตันปัจจุบันนี้เนี่ยก็จมนะครับอยู่ที่เมืองโบราณของประเทศวาโนะโดยมีการระบุอย่างชัดเจนแหละครับว่าพลูตันนั้นก็คือเรือรบขนาดใหญ่ยักษ์นะครับที่มีอานุภาพการทำลายล้างเกาะทั้งเกาะลงไปได้ในชั่วพริบตาซึ่งจริงแล้วนะครับถ้าดูจากประโยชน์เนี่ยมันก็ให้ทั้งคุณทั้งโทษนะเพราะแน่นอนว่าวันพีซนั้นก็มีแบบว่าตัวอย่างแล้วไงว่าพอแบบว่าเกาะทั้งเกาะนั้นนะครับถูกทำลายหายลงไปในชั่วพริบตาเดียวมันทำให้น้ำทะเลนั้นหนุนสูงขึ้นนะครับจึงทำให้อาวุธโบราณอย่างพลูตันนั้นหากเอาไปใช้นะครับในแง่ไม่ดีนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้น้ำท่วมโลกได้แต่ถ้ามองในแง่ดีมันก็จะเป็นอาวุธสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นมีสุดยอดเรือรบนะครับในการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกในการต่อต้านละกันนะครับการโจมตีการรุกรานของฝั่งรัฐบาลโลกซึ่งจุดนี้น่าสนใจว่าเรือพลูตันนี้นะครับอาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่อาจจะมากไปกว่านะครับการต่อสู้นะครับโจมตีเรือของฝั่งกองทัพเรือแต่อาจจะเป็นอาวุธหนึ่งชิ้นที่มีประสิทธิภาพละกันนะครับในการโจมตีนะครับเช่นภูเขานะครับหรือว่าเรดไลน์อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่เรารู้แหละครับว่าธีมวันพีซเนี่ยมันจะมีการแบ่งโลกเอาไว้ใช่ไหมด้วยเรดไลน์นะครับจนแบ่งเป็นสี่ทะเล หรืออะไรต่างๆมากมายนะซึ่งแน่นอนว่านะครับไอการที่ว่าน้ำจะท่วมโลกนั้นเนี่ยมันก็มีจุดนี้เนี่ยแหละพอมีเขากั้นปั๊บนะครับเหมือนเป็นแอ่งน้ำอ่ะพอเป็นแอ่งน้ำปั๊บน้ำมันก็สามารถท่วมได้เลยทำให้นะครับอาวุธอย่างพลูตันนั้นก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นสามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างละกันนะครับที่กั้นโลกเอาไว้นะครับและจะทำให้นะครับอาจจะเป็นจุดกำเนิดก็ได้ที่เกิดเป็นออบูนะครับที่เป็นความฝันอันสูงสุดของซันจิซึ่งในเรื่องก็ได้มีการเกริ่นๆไว้แล้วแหละครับว่านะครับว่าประเทศวาโนะนั้นรอจะเปิดในการรอรับจอยบอยแต่พอลูฟี่ไปปั๊บโมโนสุเกะนั้นก็ยังตัดสินใจว่าจะยังไม่เปิดก่อนรอเวลาที่สมควรจึงทำให้นะครับมันก็แทบจะรออยู่แล้วล่ะอาวุธชิ้นนี้นะครับให้ลูฟี่นั้นสามารถใช้งานได้เพียงแค่ว่ารอจังหวะรอเวลาที่สมควรถ้าถามผมนะคิดว่าอาวุธโบราณอย่างพลูตันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอาวุธนะครับที่ใช้ในการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกโดยตรงฝั่งต่อสู้นะครับกับฝั่งกองทัพเรือนะครับที่มีอาวุธมากมายหรือมีกองกำลังนะครับที่แข็งแกร่งไปต่อที่อาวุธชิ้นที่สามอย่างยูเรนัสเป็นอาวุธโบราณชิ้นเดียวที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ก็มีธีมนะครับก็คือเป็นพลังนะครับที่เป็น feeling จากการโจมตีนะครับจากท้องฟ้านะครับซึ่งถามว่ามีอะไรใกล้เคียงที่สุดในตอนนี้ผมว่าก็คงจะหนีไม่พ้นอาวุธอย่าง Mother Flame นะครับเผลอๆ Mother Flame นั่นแหละเป็นอาวุธนะครับที่ได้ต้นไอเดียนะครับมาจากอาวุธโบราณอย่างยูเรนัสก็เป็นไปได้นะครับเพราะอย่าลืมว่า Mother Flame นั้นเนี่ยก็ถูกสร้างมาโดยหนึ่งในเวก้าพังบางทีแล้วนะครับก็อาจจะเป็นข้อมูลบางสิ่งบางอย่างก็ได้ที่พวกเขานั้นได้รับมานะครับซึ่งความสามารถของ Mother Flame และการที่เราเห็นเนาะสามารถทำลายเกาะทั้งเกาะลงไปได้นะครับด้วยการโจมตีเดียวมาจากแนวคล้ายๆกับพลูตันแต่นะครับมันจะเป็นแบบมาจากท้องฟ้าไงมันเป็นอะไรที่ต่อต้านยากมากๆเลยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่สำคัญแน่นอนหากลูฟี่ได้อาวุธโบราณอย่างยูเรนัสมานะครับในการร่วมในการต่อสู้หรือนะครับในการทำภารกิจของเขาให้สำเร็จนะครับอาจจะเป็นการพังเรดไลน์ก็ได้เหมือนพลูตันเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าไอ้ความรุนแรงของพลูตันที่ทำได้โอเคมันสามารถทำลายเกาะทั้งเกาะลงไปได้ในชั่วพริบตาแต่ระดับนะครับที่สามารถทำลายเขาทั้งเกาะอย่างเรดไลน์ได้นั้นอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์แต่นะครับถ้าเป็นอาวุธนะครับที่เป็นระดับยูเรนัสหรือมีความคล้ายคลึงกับ Mother Flame ผมว่าอันนี้มีสิทธิ์สูงเลยนะครับที่จะสามารถทำได้เพราะจะเป็นรูปแบบการโจมตีที่มันรุนแรงมากๆหรือนะครับจะเป็นรูปแบบการ Set Zero ก็ได้คิดดูแล้วกันว่านะครับถ้าเรดไลน์นั้นพังลงมาเท่ากับว่านะครับหินต่างๆนะครับหรืออะไรต่างๆนั้นก็จะพังลงมาด้วยเช่นกันมันอาจจะเกิดเป็นทวีปนะครับหรือว่าเป็นอาณาจักรเป็นเกาะก็เนี่ยเป็นแบบพื้นดินลงมาเพิ่มเติมไปอีกและทำให้โลกวันพีชนั้นนะครับที่แบบว่าขาดขาดการปฏิปต่อนะครับมีท้องทะเลอยู่นะครับแต่เมื่อมีดินเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ก็จะทำให้โลกวันพีชนั้นนะครับก็จะคลายนะครับเป็นแบบว่าเหมือนโลกของเราเนี่ยเป็นทวีปมากยิ่งขึ้นมีผืนดินนะครับให้ผู้คนนั้นอาศัยอยู่มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันจึงทำให้นะครับสามอาวุธโบราณเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะเป็นสามสิ่งนะที่อาจจะขาดไม่ได้เลยด้วยซ้ำในฐานะที่ลูฟี่นั้นเป็นจอยบอยคนใหม่นะครับก็คือมันอาจจะมีความเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับการปลดปล่อยทาสความอยู่ความเท่าเทียมกันนะครับซึ่งสามอาวุธโบราณนี้อาจจะเป็นโจทย์ที่สำคัญเลยที่จะทำให้ความฝันของลูฟี่นั้นสำเร็จนะครับก็คือความเท่าเทียมกันบนโลกวันพีชและทุกคนคิดอย่างไรบ้างครับคิดว่าลูฟี่นั้นจะสามารถใช้สามอาวุธโบราณได้หรือเปล่าและสามอาวุธโบราณนี้มันมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ในการทำนะครับและการที่จอยบอยทำผิดพลาดไปในตอนนั้นจะเป็นจุดเชื่อมโยงกันมาถึงตอนนี้หรือเปล่านะครับว่าความผิดพลาดนั้นทำให้นะครับในปัจจุบันนี้มีเงื่อนไขหรือว่ามีข้ออะไรหรือเปล่านะครับที่ทำให้ลูฟี่นั้นอาจจะทำไม่สำเร็จก็ได้ ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ